สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมีข่าวของ YouTube มาแจ้งค่ะ เนื่องจากว่ามีกฎหมายของ YouTube ออกมานะคะ ซึ่งจะเป็นข่าวดีก็ว่าดี จะว่าข่าวร้ายก็ร้ายนะคะ เพราะเราไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ กฎหมายนี้จะเริ่มใช้ในปี 2021 ในกลางปีหน้านะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือว่าอย่างนี้ค่ะสำหรับสังเกตไหมคะว่าถ้าคนที่สร้างรายได้ได้แล้วนี่จะมีโฆษณาเข้า นั่นก็จะได้เงินใช่ไหมคะ แต่ต่อไปนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ ทุกวิดีโอที่เราเริ่มทำจะผ่านหรือยังไม่ผ่านโฆษณาก็จะเข้าหมดเลยนะคะ ทุกคนก็จะมีโฆษณา แต่ถามว่าจะได้เงินไหม ถ้ายังไม่ผ่านกฎไม่ได้นะคะ จะต้องทำให้ผ่านกฎ 1,000 ผู้ติดตามแล้วก็ 4,000 ชั่วโมงเหมือนเดิมค่ะ ถึงจะมีรายได้เข้ามาที่ช่องของเราได้นะคะ แต่ว่าถามว่าแล้วมันจะไม่ดีหรือว่าดี ถ้าในส่วนตัวแล้วนะคะ คิดว่ามันจะไม่ดีค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าเราเพิ่งจะเริ่มทำ YouTube ใหม่ๆYouTube ของเรายังไม่ติดตลาด คนยังไม่ติดตามเยอะ แล้วก็คนยังไม่สนใจมากพอนะคะ พอเขาเข้ามาเห็นโฆษณา เขาอาจจะคลิกออกไปก็ได้โดยที่ไม่อยากจะดูหรือว่าไม่ดูนะคะ ถ้าไม่มีความน่าสนใจนั่นเอง จึงทำให้ยากมากที่เราจะทำชั่วโมงได้นั่นเองนะคะ ก็เลยอยากจะฝากบอกเพื่อนๆทุกคนว่า ใครที่ยังไม่ผ่านก็พยายามนะคะ สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ทำให้ผ่านไวๆนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าถึงวันนั้นแล้ว มันอาจจะยากขึ้น หรือว่ามันอาจจะง่ายขึ้น คือเราก็ยังไม่รู้ แต่ถ้าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย คิดว่าถ้าสมมุติว่ามีโฆษณา เพราะว่าสังเกตจากตัวเองนะคะ ตอนที่ยังไม่มีโฆษณาเข้า ก็ยังมีคนมาดูอยู่ แต่พอมีโฆษณาเข้า รู้สึกว่าคนจะไม่เข้ามาดูเท่าไหร่นะคะ คนจะเข้ามาดูน้อยมากๆเลย คือมันจะลดลงจากเดิมเยอะเลยนะคะ นั่นก็หมายความว่าถ้าเราไม่ทำวิดีโอเราให้น่าสนใจมากจริงๆแล้ว มันก็จะยากมากๆค่ะ ที่จะทำให้คนเข้ามาติดตาม แล้วก็เข้ามาดูวิดีโอเราให้จบ ถึงได้คิดว่าในการที่เขาให้มีโฆษณาเข้าทุกวิดีโอ มันก็จะยากสำหรับคนที่ยังไม่สร้างรายได้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ยากที่จะทำชั่วโมงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ฝากให้เพื่อนๆคิดแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ผ่านไวๆกันทุกคนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ